สวัสดีค่ะ วันนี้รายการคุยกับคนคลังของเรานะคะ จะพามานำเสนอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกมาตรการหนึ่งนะคะ ก็คือช็อปดีมีคืนค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ
ตลอดเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้เศรษฐกิจของประเทศซบเซา ประชาชนไม่กล้าออกจากบ้านถ้าไม่จำเป็น ส่งผลให้ร้านค้าเกิดความเงียบเหงา ยอดขายลดลง ผู้ประกอบการบางรายต้องปิดตัวไป ก่อให้เกิดปัญหาการว่างงานและปัญหาต่างๆตามมา ทางภาครัฐจึงได้ออกมาตรการเพื่อเพิ่มกำลังซื้อและเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกัน หรือว่าช็อปดีมีคืน ซึ่งเชื่อว่าหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่ทราบรายละเอียดของโครงการที่กล่าวมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงื่อนไข การเข้าร่วมโครงการ หรือว่าโครงการแต่ละโครงการนั้นเหมาะสมกับใคร เราได้เคยพูดถึงเรื่องของคนละครึ่งไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้ว ดังนั้นในครั้งนี้เราจะขอพูดถึงรายละเอียดของโครงการช็อปดีมีคืนบ้างนะคะ ช็อปดีมีคืนเป็นมาตรการการกระตุ้นการใช้จ่ายหรือกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศสำหรับบุคคลที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เนื่องจากเป็นบุคคลที่มีกำลังซื้อ สามารถสนับสนุนผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบภาษีได้ โดยการนำจำนวนเงินที่ซื้อสินค้าและบริการมาใช้ลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ตามจำนวนที่จ่ายจริง ซึ่งรวมกันไม่เกิน 30,000 บาทต่อคน เงินภาษีที่จะได้คืนของแต่ละคนนั้นจะไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับเงินได้และอัตราภาษีที่แต่ละคนต้องจ่าย และสามารถลดหย่อนภาษีได้ตามลำดับขั้นบันไดสูงสุดอยู่ที่ 10,500 บาทค่ะ โดยผู้ที่ต้องการร่วมโครงการสามารถเข้าร่วมได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องลงทะเบียนใดๆ ก่อนใช้สิทธิ์เพียงแต่เวลาที่เราไปซื้อสินค้าในช่วงนี้นะคะ ขอแล้วก็เก็บใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบจากการซื้อสินค้าไว้เป็นหลักฐาน เพื่อนำมายื่นลดหย่อนภาษีประจำปี 2563 ซึ่งมาตรการช็อปดีมีคืนนั้นเริ่มตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม 2563 และจะสิ้นสุดลงในวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ค่ะ
โครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่ให้ประชาชนนะคะ ที่มีเงินได้นะคะ ที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะไปซื้อสินค้าและบริการ และผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ นอกจากสินค้าอุปโภคบริโภคแล้วนะคะ ยังมีหนังสือและสินค้าโอท็อปนะคะ แต่ไม่รวมยาสูบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สลากกินแบ่งรัฐบาล น้ำมัน ที่พักและตั๋วเครื่องบินนะคะ ซึ่งผู้ที่จะใช้สิทธิ์ช็อปดีมีคืนนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ เพียงแต่ใช้สิทธิ์ภายในระยะเวลาที่กำหนด แต่ย้ำว่านะคะ เฉพาะผู้ที่เข้าเกณฑ์เสียภาษี และร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีนะคะ ซึ่งรวมไปถึงสินค้าโอท็อปด้วยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณจะได้ลดหย่อนภาษีเท่าไหร่อย่างไรนะคะ มาดูตารางกันนะคะ สมมติว่าถ้าเกิดมีเงินได้สุทธินะคะ ตั้งแต่ 0 บาทถึง 150,000 บาทนะคะ จะได้รับการยกเว้นการเสียภาษีนะคะ ท่านก็จะไม่มีสิทธิ์ได้คืนภาษีนะคะ ถ้าเกิดมีเงินได้ตั้งแต่ 151,001 บาทขึ้นไปจนถึง 300,000 นะคะ อัตราภาษีก็อยู่ที่ 5% ก็จะได้เงินคืนภาษีสูงสุด 1,500 บาทนะคะ ถ้าได้ 301,000 บาทจนถึง 500,000 อัตราภาษีเงินได้ 10% จะได้ภาษีคืนสูงสุด 3,000 บาทนะคะ ถ้าเงินได้ 501,000 บาทจนถึง 750,000 บาทนะคะ อัตราภาษีเงินได้ที่จะเสียก็อยู่ที่ 15% นะคะ ภาษีเงินได้คืนสูงสุดก็จะอยู่ที่ 4,500 บาทนะคะ ถ้ามีเงินได้ 751,001 บาทไปจนถึง 1 บาทนะอัตราภาษีเงินได้ก็จะอยู่ที่ 20% เงินภาษีได้คืนสูงสุดก็จะอยู่ที่ 6,000 บาทนะคะ เงินได้ตั้งแต่1 ล้าน 1 บาทไปจน 2 ล้านบาทนะคะ อัตราภาษีเงินได้ที่จะเสียก็อยู่ที่ 25% นะคะ ภาษีคืนสูงสุดจะอยู่ที่ 7,500 บาทนะคะ เงินได้ตั้งแต่2ล้าน1บาทไปจนถึง 5 ล้านบาท อัตราภาษีเงินได้ก็จะอยู่ที่ 30% นะคะ เงินได้ภาษีคืนสูงสุดก็คือ 9,000 บาทนะคะ และเหลือสุดท้ายก็คือตั้งแต่ 5 ล้าน 1 บาทขึ้นไปนะคะอัตราภาษีเงินได้จะอยู่ที่ 35% ได้คืนภาษีสูงสุดนะคะ 10,500 บาทค่ะ